สวัสดีครับ ผมชื่อนายพงษ์ดนัยเลิศขามป้อม เลขที่ 1 E5
สวัสดีครับ ผมนายพงศ์พิสิฏฐ์ หมู่ไพบูลย์เลขที่ 6 E5 ครับ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวงจรทวีแรงดันไฟฟ้า หลักการทวีแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง ในวงจรไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์หลายชนิดจำเป็นต้องใช้แรงดันไฟฟ้ากระแสตรงค่าสูง ไปใช้ในการทำงานในการจะใช้ วิธีพันจำนวนรอบหม้อแปลงกำลังไฟฟ้าแรงสูงนั้น ทางด้านขดทุติยภูมิ ให้มีจำนวนรอบมากตามค่าแรงดันไฟฟ้ากระแส สลับที่ต้องการใช้งานก่อนจะแปลงกลับมาเป็นแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง จะเกิดปัญหาในเรื่องหม้อแปลงกำลังที่นำมาใช้ จะมีขนาดใหญ่ทำให้ขนาดของอุปกรณ์ต่างๆมีขนาดขึ้นตามไปด้วยมีน้ำหนักมากไม่สะดวกต่อการนำไปใช้งาน การเพิ่มระดับแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง ให้มีค่าสูงตามค่าที่ต้องการนั้น ในงานไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นิยมใช้ วงจรที่เรียกว่าวงจรทวีแรงดันไฟฟ้า Voltage Multiplier เข้ามาช่วยในการทำงานช่วยเพิ่มระดับแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงให้สูงขึ้น โดยไม่ต้อง เพิ่มขนาดแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับ ป้อนใช้งานและไม่ต้องเพิ่มขนาดหม้อแปลงกำลัง
ส่วน วงจรทวีแรงดันไฟฟ้าครับ เป็นวงจรที่สามารถเพิ่มแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงส่ง ออก output ได้ สูงขึ้นมากกว่าแรงดันไฟฟ้ากระแสตรง input ที่ป้อนเข้ามา โดยเพิ่มมากขึ้นเป็นจำนวนที่ เป็น 2 เท่า 3 เท่าและ 4 เท่าครับ หรือมากกว่านี้ตามความต้องการครับ วงจรทวีแรงดันไฟฟ้า แบบนี้เป็นวงจรที่มีจุดประสงค์ต้องการเพิ่มแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงจ่ายออก output มีค่าสูงมากขึ้น แต่ไม่สามารถ เพิ่ม ค่าการจ่ายกระแสไฟฟ้ากระแสตรงให้เพิ่มสูงมากขึ้นได้ครับ รูปวงจร
จาก รูปที่ 5.1 วงจรทวีแรงดันไฟฟ้าเบื้องต้น ขณะไดโอดได้รับ ไบอัสตรง รูปที่ 5.2 วงจรทวีแรงดันไฟฟ้าแบบเบื้องต้นขณะ ได้รับไดโอดไบอัสกลับ จากรูปที่ 5.1 แสดง วงจรทวีคูณแรงดันแบบเบื้องต้น ขณะไดโอดรับแรงไบอัสรูปที่ 5.1 ก เป็นวงจรทำงานแรงดันไฟฟ้ากระแสสลับค่า ป้อนเข้าวงจร มีซีกลบ ป้อนเข้าด้าน บน ซีกบวก ป้อนเข้าด้านล่าง ไดโอด D ได้รับแรงดันไฟฟ้าไบอัสตรงทำงาน มีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านไดโอด D และตัวเก็บประจุ วงจรเกิดการทำงานเปรียบเทียบได้ดังวงจรที่ 5.1 วงเล็บขอ แหล่งจ่ายไฟฟ้าที่ป้อนเข้ามาเปรียบได้กับแหล่งจ่ายแรงดันไฟฟ้า เปรียบได้กับสวิตช์ในสภาวะ ต่อวงจรคือ on ส่งผลให้ตัวเก็บประจุ C หรือคาปาซิเตอร์ ประจุแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงไว้มีค่า VP คือโวลต์พีค มีขั้วแรงดันด้านลบขั้วแรงดันด้านบวก จังหวะนี้ยังไม่มีแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงจ่ายไปให้ภาระ R หรือ L คือไม่มีแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงออกเอาต์พุต ส่วนรูปที่ 5.2 แสดงวงจร ไฟฟ้าทวีคูณ แรงดันกระแสไฟฟ้าแบบเบื้องต้นขณะไดโอดได้รับไบอัสกลับ รูปที่ 5.2 วงเล็บก เป็นวงจรทำงานของแรงดันทวีคูณไฟฟ้า ไฟฟ้ากระแสสลับค่าโวลต์พีคหรือ VP ป้อนเข้าวงจรซีกบวก ป้อนเข้าด้านบน ซีกลบ ป้อนเข้าด้านล่าง ไดโอด D ได้รับแรงดันไฟฟ้าไบอัสกลับ ไม่ทำงาน ค่าแรงดันไฟฟ้า C ประจุค่า ในรูปที่ 5.1 คือแรงดันไฟฟ้าอินพุต
วงจรทวีแรงดันไฟฟ้าที่ผลิตมาใช้งาน สามารถสร้างวงจรจ่ายแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงออกเอาต์พุตได้หลายค่าหลายเท่าตัวตามความต้องการ ตั้งแต่ 2 หรือ 3 และ 4 เท่า ไปจนถึง n เท่า ระดับแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงที่จ่ายออกเอาต์พุตนั้น จะมีค่าจ่ายออก มาเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับการ จัดวงจรทำงานที่แตกต่างกันไปครับ วันนี้เราขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ